ก็มันคือหลายโตแท้
แล้วครับมาแล้วครับ
เบิ่งเลขในกล้วยบ่
เออได้กล้วยครับเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นได้น้ำกล้วยเห็นเด้นี่ เพิ่น
โอ้ยมันมันสิถือบ่ดอกงวดนี่
แต่ก็เห็นคนรอหลายครับผมแอดก็เลย มาถามให้คือเก่านั่นละเพิ่นนั่นละเดี๋ยวเพิ่นสิเขียนให้ หามีโชคมีลาภนำกัน
อืม เขียนอีหยังเนาะเนาะนี่เนาะ
ได้กล้วย
นี่กล้วยนี่
นี่นี่นี่อ๋อให้กับเบิ้งแล้วบ่วิจารณ์เบิ้งแล้วบ่
ยายอ่อนบ่อยู่
ผมจะว่าเห็นชัดเลยครับพี่น้อง
ชัดบ่
ยายเพิ่นได้น้ำกล้วย โอ้ยเห็นเห็นนี่ว่างไว้ก็ได้ครับ
เนาะ ว่างไว้เด้เนาะ
นี่
เบิ่งเอาน้ำกล้วย
กล้วยเพิ่นอันนี้
เลขหยังกับเบิ่งเอาเห็นแต่เลขหา เนาะหาหกบ่ไม่หาหยัง
เออเอาเอาเอาชัดๆไปพร้อมกันเลยนะ
เลขหยังเลขหา หกนี่
ผมเห็นสาม เห็นสาม
อันนี้เลขสองบ่
สองสาม
นี่เลขหกบ่เลขหก
อืม ห้าเจ็ดหกก็ได้
อืมเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดหกก็ได้หกศูนย์ก็ได้
แต่สาม
หกห้า
ก็ชัด อืม
เลขหกนี่งามดีนี่ เลขสองก็งามนะ
อืม
สองสามหกหรือเปล่า
อ่ะเผื่อมองกันเอาเองนะครับผมก็ดูให้แล้วนี่นี่นี่ นะ แก่เพิ่นเขียนให้จังน้อยดอกพี่น้อง
สองสามหก
เดี๋ยวจะสิมัก
หรืออะไร
หาเพิ่นแบ่งปันโชค
ยายเห็น ยายเห็นสองสามหกนะ
แล้วฝันไหมงวดนี้
ไม่ฝันงวดที่แล้วก็ไม่ฝัน
งวดที่แล้วก็ไม่ฝัน แต่งวดที่แล้วนี่ได้ได้เพราะ
ได้เพราะอยากซื้อ
ได้เพราะอยากซื้อ
อันนี้เห็นเป็นสองสามหกเด้อนี่
อืม
สามหกสามห้าป่ะหรืออะไร
แมน
เรียกอะไรเรียกสามห้าสามห้าสามหก
กลับนี่ เอาพูดง่ายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ คนที่จะถูกเนี่ย
โอ้ยสิเด็กตัวใดน้องวดนี่
ดูตามกล้วยก็ถูกไอ้กล้วยนี้เป็นกล้วยที่แกบูชานะแกก็ไหว้ เทพเทวาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แกนั่นเนี่ย เผื่อแกจะแบ่งปันโชคงวดนี้
ยายเห็นนะตามที่ยายเห็นเด้อ
อ่า
แต่ว่ามันถูกไม่ถูกไม่รู้แหละเอาอันนี้เอา
ไม่รู้คือส่วนตัว
อืมยายเห็นเป็นเขียนตรงไหนก็ได้เนาะ
อืม ใช่ครับเขียนโลดครับ
ยายเห็นสอง นี่ยายเห็นเด้อ
อืม
ยายเห็นหกด้วยนะ ยายเห็นนะ อันนี้นะตามที่ยายเห็นเนาะ
ครับ อืม
แค่นี้แหละ สามหกไหม เนาะก็ซื้อตัดเอาเนาะ
อืม นี่แกซื้อน้ำครับซื้อ
ซื้อบ่
อืมฉายา
เขียนซื้ออหย่าง
ยายทิพย์
เขียนข้างล่างนี่บ่
<laughs> เรียกแม่ทิพย์ครับแกชื่อจริงๆแม่ทิพย์แม่ทิพย์อืมแม่ทิพย์นะเพื่อบอกบุญครับตัวนี้อ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมจะชื่นชอบนะ
เขียนอะไรเลขแม่ทิพย์
ใช่ครับแม่ทิพย์แม่ทิพย์
เขียนแม่ทิพย์พอนะ
ได้แม่ทิพย์จะได้รู้ว่าชื่อแม่ทิพย์เผื่อมี เอฟ ซี ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดด้วยละกันวันนี้ก็ขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันทิ้งท้ายอย่างนี้ใครจะเห็นต่างยังไงก็ดูเอา
เบิ่งเอาเด้อ
ถ้าคนจะถูก เห็นกล้วยเป็นตัวเลขก็ถูกนะครับ ไม่ได้มีเซนส์มีอะไรมากมายแต่เห็นอยู่ชัดๆ
แล้วเลขห้าก็สวยนะ
แน่นครับชัดเจน อ่ะดูเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
สามห้าสามหก
แน่น